สวัสดีค่ะนักเรียนแล้วก็นักเรียนที่โรงเรียนปลายทางทุกโรงเรียนนะคะและคุณครูที่อยู่ปลายทางทุกท่านวันนี้เราพบกันในชั่วโมงที่3ในเนื้อหาวิชาประวัติศาสตร์นะคะซึ่งเด็กๆของคุณครูก็จะได้เรียนตามเนื้อหาหลักสูตรกำหนดไว้นะคะวันนี้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1ทับอะไรคะลูก ทับ1นะคะมาเรียนห้องเรียนต้นทางของเราเพราะฉะนั้นเด็กๆของคุณครูก็มีนักเรียนปลายทางอีก2ห้องก็คือห้อง1ห้อง2กับห้อง3นะคะและก็เพื่อนๆปลายทางของเราอีกมากมาย วันนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่คะ วันอังคารที่9เดือนสิงหาคมนะคะพุทธศักราช 2554 เด็กๆของคุณครูน่ารักมากเลยเพราะว่า เราเรียนมาแล้ว2ชั่วโมงนะคะ วิชาที่1วิชาที่2เหนื่อยยังคะ ยังไม่เหนื่อยยังไม่เบื่อวันนี้คุณครูมีเรื่องมาเล่าให้เด็กๆฟังหลายเรื่องนะคะแล้วก็แม้กระทั่งอะไรลูกของที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเราก็จะมาดูกันว่าเราเรียนเนื้อหาแล้วเด็กๆของคุณครูนั้นนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน มากหรือน้อยนะคะเพราะฉะนั้น คุณครูหวังว่าเด็กๆของคุณครูนั้นคงจะพยายาม เห็นถึงความแตกต่างระหว่างในอดีตกับปัจจุบันนะคะก่อนเรียนวันนี้ เด็กๆบอกว่าอยากร้องเพลง ใครหนอนะคะคุณครูภาคบ่ายเนี่ยเรามีเนื้อหาที่เราจะต้องใช้เพลงนี้แต่คุณครูอยากจะฝึกเด็กๆ เพลงใครหนอเนี่ยเกี่ยวข้องกับใครคะลูก เกี่ยวข้องกับแม่ทุกคนมีแม่ไหมคะลูก มีนะคะอ้าวใครอยากร้องเพลงใครหนอ ยกมือขึ้น อ้าวทั้งหมดยืนขึ้นนะคะยืนขึ้น เดี๋ยวเราจะมาฝึกร้องนะคะเราเคลื่อนไหวได้ไหม อ้าวเดี๋ยวเราจะใช้ลีลาประกอบด้วยนะคะอ้าวทั้งหมด ยังค่ะยังอันนี้ครูยังไม่ใช้ลูก อ้าวทั้งหมดจัดแถว ทั้งหมดจัดแถว ทั้งหมดนิ่ง เดี๋ยวเราจะมา ฝึกโดยการร้องเพลงใครหนอนะคะอ้าวทั้งหมดต้อง
ใคร หนอ รักเราเท่าชีวิ
เอา ทำท่าไปด้วย
ต ใครหนอ ปราณีไม่มีเสื่อมคลาย ใครหนอ รักเราใช่เพียงรูปกายรักเขาไม่นายมิคิดทำลายใคร หนอ ใคร หนอ เห็นเราเศร้าสวงใน
อ่ะ
ใคร หนอ เอาใจ ปลอบเราเรื่อยมา
ร้องไปด้วยค่ะลูก
ใคร หนอ รักเราดังดวงแก้วตา รักเขากว้างกว่า เหมือนพระสุธา นภากา จะเอาโลกมาทำปากกา แล้วเอานภา มาแทนกระดาษเอาน้ำหมดมาสมุดแทนหมึกว่า ประกาศพระคุณไม่พอ ใคร หนอ รักเราเท่าชีวัน ใคร หนอ ใครกันให้เราขี่คอ ใคร หนอ ชักชวนดูหนังสี่จอ รู้แล้วละก็ อย่ามัวรังรอ ทดแทนบุญคุณ
อ้าวขยับร่าง
จะเอาโลกมาทำปากกา แล้วเอานภามาแทนกระดาษเอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนหมึกวาดประกาศพระคุณไม่พอ ใคร หนอ รักเราเท่าชีวัน ใคร หนอ ใครกันให้เราขี่ค ใครหนอชักชวนดูหนังสี่จอ รู้แล้วแล้วก็อย่ามัวรั้งรอ ทดแทนบุญคุณ
วันนี้เรามา ฝึกซ้อมในเพลงใครหนอนะคะซึ่งเพลงนี้เด็กๆร้องได้ทุกคนเด็กๆชอบไหมคะเพลงนี้ เพลงใครหนอเนี่ยเกี่ยวข้องกับใครคะลูก คนที่หนึ่งคุณแม่คนที่สอง คุณพ่อนะคะคุณพ่อคุณแม่เป็นที่รักของเราแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็รักเราเห็นไหมคะบอกว่าเราจะต้องทดแทนบุญคุณพ่อแม่อย่างไรนะคะแต่วันนี้ คุณครูก็ให้เด็กๆได้ฝึกร้องไว้เพราะว่าเราใกล้วันสำคัญก็คือวันแม่แห่งชาตินะคะวันนี้เป็นเพลงที่เด็กๆร้องได้แล้วก็ทุกคนร้องได้ร้องแล้วเกิดความรู้สึกรักคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เป็นไงคะลูกซาบซึ้งในความรู้สึกนะคะที่เรามีต่อท่าน วันนี้คุณครูมีข่าวจากหนังสือพิมพ์มาฝากอีกนิดหนึ่งนะคะเมื่อเราฟังข่าวแล้วเราก็จะมาสู่เนื้อหานะคะมาดูข่าวหนังสือพิมพ์เด็กๆดูข่าว ในพระราชสำนักไหมคะเมื่อคืน มีข่าวอะไรคะลูกมีข่าวอะไรคะ ข่าวในหลวงนะคะ มีข่าวน้ำท่วม ข่าวอะไรนะคะ ข่าวดินถล่ม เห็นไหมคะและก็ข่าว นายกรัฐมนตรีคนใหม่ใช่ไหมคะ ข่าวเลือกตั้ง โอ้นะคะหลายหลายข่าวเห็นไหมเด็กๆของคุณครูน่ารักมากเลยข่าวเครื่องบินตกอีกเหรอคะลูก เอามาดูจากหนังสือพิมพ์ด้วยกันนะคะว่าวันนี้เด็กๆของคุณครูนั้นเห็นภาพแล้วดูข่าวแล้วเราจะได้เรียนรู้จากนะคะเหตุการณ์ปัจจุบันค่ะ มาดู ข่าวนะคะ เอาข่าวแรกนะคะเป็นข่าวพระบาทสม